พระคาถาเสริมทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองเข้ามาเต็มกระเป๋า เรียกโชคเรียกลาภทรัพย์สินเพิ่มพูน สุดยอดพระคาถาจากหลวงพ่อปาน วัดบางโคนม อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใช้สวดบริกรรมเพื่อให้ทรัพย์สินบริบูรณ์พูนผล ทำมาค้าขึ้น มีโชคลาภอยู่เสมอเสมอ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ไม่อาภัพอับจน มีแต่รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป
กรุณากดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เริ่มสวดบริกรรมพระคาถา เก้ารอบ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะ มานีมานะ พุทธัสสะ สวาโหม พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมานะ พุทธัสสะสวาโหม พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมานะ พุทธัสสะสวาโหม พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมานะ พุทธัสสะสวาโหม พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมานะ พุทธัสสะสวาโหม สวดภาวนาพระคาถาบทนี้เป็นประจำทุกค่ำเช้า หรือก่อนที่จะออกไปทำมาหากินค้าขาย หรือเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เมื่อสวดภาวนาเสร็จให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราเคารพนับถือ ขอให้ท่านช่วยอำนวยอวยพรให้บังเกิดโชคลาภ ทรัพย์สินเงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย ให้เจริญรุ่งเรือง คิดหวังสิ่งใดให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ